ได้ค่ะ เดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ อ้าว รถสตาร์ทไม่ติดอ่ะ ต้องโทรหาไจแอนท์ช้อปปิ้งมอลล์ซะละ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าหกสอง สองแปดเจ็ดแปด
ร้าน ไจแอนท์ช้อปปิ้งมอลล์ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ รถเสียค่ะ ทางร้านมีบริการซ่อมนอกสถานที่ใช่ไหมคะ
ร้าน ไจแอนท์ช้อปปิ้งมอลล์ เป็นศูนย์รวมรถไฟฟ้าทุกชนิด แล้วก็เป็นศูนย์บริการซ่อมค่ะ ลูกค้าจะให้ไปซ่อมรถนอกสถานที่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พอดีบ้านอยู่ห่างจากร้านประมาณสิบกิโลค่ะ
อ๋อ บ้านลูกค้าอยู่ห่างจากเรา สิบ กิโลเมตรนะคะ หนูมีบริการซ่อมนอกสถานที่ค่ะ ในระยะทางไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ มีค่าบริการ สามร้อย บาทต่อครั้งนะคะ ยังไม่รวมค่าอะไหล่ค่ะ อ่า ลูกค้าส่ง location มาให้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีพี่ช่างออกไปซ่อมนอกสถานที่ให้นะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ช่างจาก ไจแอนท์ช้อปปิ้งมอลล์ครับ
สวัสดีค่ะ พอดีว่ารถเสียเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ สตาร์ทไม่ติดเลย
ได้ครับ เดี๋ยวดูให้สักครู่ครับ
ค่ะ
จักรยานไฟฟ้ารุ่น เจ เอ็น ที เอ ห้าห้า มาพร้อมกับมอเตอร์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ แบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ สิบสอง แอมป์ ชาร์จ หนึ่ง ครั้ง หกถึงแปด ชั่วโมง วิ่งได้ สี่สิบ กิโลต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ความเร็วอยู่ที่ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง รับน้ำหนักได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ปรับสปีดความเร็วได้สูงสุดถึง สาม ระดับ จำหน่ายในราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดโปรโมชั่นเหลือเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สินค้ามีจำนวนจำกัด
อ่ารถซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการ ไจแอนท์ช้อปปิ้งมอลล์ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ร้าน ไจแอนท์ช้อปปิ้งมอลล์ ศูนย์รวมรถไฟฟ้าครบวงจร ศูนย์จำหน่ายอะไหล่รถไฟฟ้าทุกชนิด เป็นเป็นศูนย์บริการซ่อมรถไฟฟ้าทั้งในและนอกสถานที่ สนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง เก้าหกสอง สองแปดเจ็ดแปด หรือลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ